สวัสดีอ้า เอ่อเดี๋ยวผมไปเปิดไฟก่อน ครับ เอ่อวันนี้เอ่อเราก็มาซ้อมเอ่อกีฬามวยกับเทควันโดนิดหน่อยเป็นปกตินะครับผมที่ผมเลือกมาซ้อมที่นี่เพราะว่าใกล้บ้านแล้วก็ง่ายครับแล้วก็จะมา ตอนไหนก็ได้ครับซึ่งสะดวกครับผมแล้วก็ผมได้ดีลกับคุณครูแถวนี้แถวนี้ก็จะมีคุณครูคอยสอนอะไรเงี้ยครับก็จะสอบถามเทคนิคเล็กๆน้อยๆได้นะครับผม ที่นี่ก็เลยกลายเป็นที่ เอ่อที่ซ้อมที่ดีนะครับ นี่ก็จะมีนวมอยู่สอง สองอันนะครับ ตอนแรกมันมีนวมแค่อันนี้อันเดียวครับ แล้วพอมีนักมวยเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาก็ซื้ออันนี้มาอัปเดตนะครับ ซึ่งก็ถือว่าดีครับ ถือว่าดีดีกว่าไม่มีอะไรเล่นเลยนะครับ หลายคนก็สงสัยว่าผมจะมาเอ่อซ้อมมวยเนี่ยไปทำไมนะครับ ซ้อมแล้วมันก็เหนื่อยเปล่าๆนะครับผม ผมซ้อมเพราะว่าผม อยากเตะแล้วก็ถีบได้แบบซุปเปอร์บอนนะครับผมเขาเตะสูงได้แบบ สวยงามมากเหมือนเทควันโดเลยครับ แล้วก็ถีบนี่คือ มอญยันหลักของเขานี่คือแบบโอ้โหสวยและเป็นเอกลักษณ์มากครับเอ่อผมอยากได้แค่ท่าเนี่ยท่าถีบกับเตะแค่นั้นเองครับซึ่งเอ่อผมไปถามครูมวยไทยนั้นเขาก็บอกว่าการจะเก่งแบบนั้นได้ต้องฝึกพื้นฐานก่อนครับซึ่งพื้นฐานก็คือทั้งหมดเลยครับตั้งแต่ footwork ครับการสืบอะไรเงี้ยย่างเท้าต่อยมีหมัดมีศอกมีเข่า ทุกอย่างเลยนะครับผมซึ่งส่วนวันนี้ก็คือการทำวันนี้คือการทดลองทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องมวยดูนะครับผมก็แค่ปัญญาอ่อนไปเรื่อยๆนะครับผมเอ่อวันนี้ก็ก็เลยจะลองทำวิดีโอพูดมากดูนะครับผมผมรู้สึกว่าเวลาทำวิดีโอพูดมากเนี่ยเอ่อ engagement มันเยอะขึ้นมากเลยนะครับไม่รู้ว่าทำไมนะครับสงสัยเอ่อพวกคุณชอบคนพูดมากกันหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก่อนจะซ้อมเอ่อผมก็ทำการ warm up ก่อนนะครับด้วยการออกกำลังกายทั่วไปนะครับ เนี่ยครับผมแบบนี้นะครับ ปัญญาอ่อนนะครับผมขอบคุณครับปกติแล้วนะครับเวลาผมมาฝึกซ้อมที่กระสอบอะไรแบบนี้นะครับผมจะฝึกเตะอย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าวันนี้มาทำคอนเทนต์นะครับผมก็เลยอยากให้เอ่อพวกคุณรู้ด้วยครับว่าแบบมันมีท่าอะไรบ้างเริ่มจากส่วนบนเลยนะครับผมจากส่วนบนส่วนแรกนั้นก็คือหัวนั่นเองครับฉะนั้นท่าแรกที่ผมจะแนะนำก็คือการใช้หัวหม่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่ามันทำยังไงนะครับ
เราก็ใช้ หัวหม่งไปเลยครับเราก็ใช้หัวหม่งไปเลยอะไรเงี้ย เอาหัวหม่งไปนะครับอาจจะตัว เอาหัวหม่งนะครับผม เอาหัวหม่งมี หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนไปนะครับ
สำหรับท่าแรกก็คือการเอาหัวหม่งนะครับผมซึ่งในการแข่งขันมวยนั้นเราไม่ควรทำนะครับผมเราไม่ควรทำเราไม่ควรทำไปท่าต่อไปกันเลยครับต่อไปเป็นการใช้ศอกนะครับศอกผม ทำได้แค่สามท่านะครับ ซึ่งจะเป็นท่าพื้นฐานนะครับ จริงๆมันมีประมาณ สิบแปด หรือ ยี่สิบ กว่าท่าอะไรเงี้ยผมจำไม่ได้ ผมจำได้แค่สามท่าที่เป็นพื้นฐานของศอกอย่างเช่นศอกฟันนะครับ เราทำมืออย่างเงี้ย เราฟันขนานกับหัวไหล่ครับ ปึ๊บ เราตั้งเหมือนตั้งการ์ดมวยไทยปกตินะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็สมมติเราจะฟันศอกซ้ายใช่ไหมเราก็ยกแขนซ้ายมาแล้วก็ อย่างนี้นะฮะ ฟันไปอย่างนี้ปึ๊บ อันนี้คือซ้ายนะครับ ต่อไปศอกฟันขวานะ ก็ปกติไปนะครับผม ส่วนออกแรงนั้นก็ส่งแรงมาที่เท้า แล้วก็ฟัน ปกติเหมือนกันต่อยเลยครับ เพียงแค่เปลี่ยนเป็นศอกแค่นั้นเองอะต่อไปเป็นศอกงัดนะครับผมเราออกแรงท่วงท่าทุกอย่างเหมือนอัปเปอร์คัตเลยเพียงแต่เปลี่ยนจากอัปเปอร์คัตเป็นศอกเท่านั้นเองอะอย่างนี้ฮะเอาขึ้น ขึ้นซ้ายฮะอย่างนี้ ขึ้นซ้ายต่อไปขึ้นขวานะอย่างนี้ปึ๊บ ขึ้นขวา ขึ้นขวาอย่างนี้นะฮะ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่นักมวยครับผมแค่ปัญญาอ่อนนะครับผม โอเคครับจำไว้นะครับผมไม่ใช่นักมวยครับผมแค่ปัญญาอ่อนนะครับผม โอเคต่อไปครับเป็นศอกเอ่อศอกฟันลงนะครับผมมันจะเป็นมุมเราต้องยกขึ้นก่อน ปึ๊บอย่างนี้ ยกขึ้นก่อนแล้วก็ฟันลงข้างขวาก็เหมือนกันครับ ยกขึ้น แล้วก็ฟันลงอย่างเงี้ยอันนี้คือศอกฟันนะครับ เนี่ยครับผมแล้วก็จะมีแบบศอก กลับ ศอกกลับด้านหนึ่งศอกกระทุ้งอะไรอย่างงี้เออเยอะแยะมากมายครับผมไม่ถนัดนะครับผมซึ่งไอ้สามพื้นฐานนี่ผมก็ไม่ถนัดเหมือนกัน <laughs> คือ ศอกฟันนะครับ ศอกฟันปึ๊บ ศอกฟัน ศอกฟันไปแล้วก็ ศอกงัด ศอกงัดขึ้น ศอกงัดขึ้น ศอกงัดขึ้นก็คืออัปเปอร์คัต elbow นั่นเองครับ ศอกฟัน ต่อไปข้างขวานะ ต่อไปนะครับเป็นหมัดนะครับผมหมัดก็จะมีสามพื้นฐานมีสามอย่างไหมวะ สามอย่างเหมือนกันครับก็จะมีก็จะมี หมัดตรง ก็จะเหมือนใช้ศอกงัดเลยนะครับ นี่ครับเป็นหมัดตรงนี้ปึ๊บ ไม่รู้จะสอนยังไงครับ ครับมีหมัดตรงครับต่อยตรงเขาเรียกว่า hook cross อะไรสักอย่างครับมีหมัดตรงแล้วก็หมัด อ้อมอย่างนี้ครับภาษาอังกฤษเรียกว่ายังไงไม่รู้ลืมนะครับอย่างนี้ อ้อมอย่างนี้แล้วก็อัปเปอร์คัตนะครับผมเหมือนต้องเอามือไว้ใกล้ๆอกแล้วก็ออกแรง ส่งไปอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับมีตรงมีอ้อม แล้วก็อัปเปอร์คัตครับสามอย่างแค่นี้ครับซึ่งมันสำหรับนักมวยสากลมันจะมีอะไรเยอะกว่านี้ ผมก็จำไม่ได้ครับมีเทคนิคต่างๆของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะครับผม นะครับต่อย แล้วก็ได้ แล้วก็ได้ เป็นประมาณนี้ครับแล้วก็ หมัดเขาเรียกอะไร ข้างอย่างนี้เขาเรียกว่าครอสหรือเปล่าผมจำไม่ได้ อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็อัปเปอร์คัตนะครับ
นะครับผมเห็นไหมว่าผมทำทำไม่ดีเลยนะครับ ผม นี่นะครับ นะครับอย่างนี้ นะครับ ก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ การใช้หมัดนี่คือผมทำได้แย่มากเลยครับแย่ที่สุดแล้วครับ ต่อไปจะเป็นการเข่านะครับผมเข่าก็เอาง่ายๆเลยถ้าผมรู้มีสองอย่างคือ เข่ายัดไส้ครับเข่ายัดไส้จะต่างจากเข่าปกติตรงที่ เข่ายัดไส้จะ ยกขึ้นมาก่อนนะสูงน่าจะถึงอกหรือไม่ถึงอกก็ได้ครับแล้วแต่ถนัด ยกขึ้นมาก่อนแล้วก็งัดออกไปอย่างนี้นะครับผมทั้งสองข้างครับยกขึ้นมาก่อนแล้วค่อยงัดนะครับผมนี่คือเข่ายัดไส้ครับแต่เข่าปกติก็คือ ยืดแล้วก็แทงปกติเลยครับอย่างเงี้ยยืดขาไว้ด้านหลังครับผมไม่รู้จะสอนยังไงผมก็สอนมั่วๆไปนะครับผมยืดเข่ามาอย่างนี้นะครับแล้วก็ แทงไปอย่างเงี้ยครับ นี่คือการแทงแบบปกตินะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับส่วนเข่ายัดไส้เราจะยกมาก่อนแล้วค่อยแทงนะครับ ยกขึ้นมาแล้วแทงอย่างนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็แทงไปอย่างนี้นะครับยกขึ้นมาแล้วก็แทงไปอย่างนี้นะ ยกขึ้นมาแล้วก็แทงไปอย่างนี้ครับเข่าปกติก็แทงแบบปกติเลยครับผม อย่างนี้นะ อย่างนี้ครับผมอันนี้คือเข่าปกตินะครับผมต่อไปเป็นท่าถีบนะครับผมซึ่งเป็นท่าที่ผมชอบมากเลยนะครับท่าถีบของซุปเปอร์บอนนั้นเท่มากมอญยันหลักแบบโอ้อลังการแบบรู้สึกมันเป็นศิลปะที่ล้ำเลิศมากนะแต่มาดูท่าถีบง่ายๆของผมกันนะว่าผมจะถีบแบบไหนครับ เราเริ่มจาก ยกขาขึ้นมาก่อนแล้วก็ ถีบไปเงี้ยใช้ใช้ปลายเท้าในการจิก เข้าไปอย่างนี้ครับแต่ถ้าเราอยากเพิ่มความยาวของการถีบเพิ่มระยะการถีบเราอาจจะบิด บิดมานิดนึงคล้ายๆกับ side kick ของเทควันโดคืออย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่คือ side kick ของเทควันโดครับ แต่ถ้าถีบแบบมวยไทยนั้นเราจะบิดไม่ถึงขั้น เก้าสิบองศาอย่างเงี้ยเราจะบิดแค่ประมาณสี่สิบห้าองศาอย่างเงี้ยครับเพื่อเพิ่มระยะจากปลายเท้าด้านหลังกับปลายเท้าฝั่งซ้ายเนี่ยครับ เพิ่มระยะถีบให้มันไกลขึ้นนี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ ซึ่งผมถีบไม่ค่อยไกลครับเพราะว่า ร่างกายไม่ค่อย flexibility แล้วก็พยายามฝึกอยู่ทุกวันครับสู้ๆครับผมจะเป็นการถีบอันนี้ถีบซ้าย นี่ถีบซ้ายถนัด ครับเพราะว่าที่สุดนะครับแต่ว่าที่ผมถนัดคือถีบขวานะครับผม ไม่รู้ทำไมนะครับมั่วมาก เนี่ยครับ วิธีการฝึก ซุปเปอร์บอนฝึกอย่างนี้นะผมผมก็ฝึกตามเขานะครับ ว่า ผมฝึกถีบยังไงไม่ได้ถีบไม่ได้ถีบ ก็ฝึกยังไงก็ถีบได้แบบผมนะครับ ก็ฝึกตามเขาเขาแบบโยนให้ดู ขอย้ำอีกครั้งว่าผมไม่ใช่นักมวยนะครับแค่ปัญญาอ่อนไปเรื่อยๆนะครับผม ใครมีความรู้เอ่อเรื่องท่าที่ถูกต้องควรปรับอะไรตรงไหนก็เข้ามาเข้ามา direct ข้อความหรือคอมเมนต์มาสอนผมได้นะครับผมผมยินดีรับฟังแล้วก็แก้ไขนะครับสุดท้ายแล้วนะครับสิ่งที่ผมหัดมาตั้งนานเป็นปีนะครับก็คือการเตะนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับบางทีการเตะนั้นก็จะมี สามระดับนะครับตั้งแต่ เตะล่างก็คือเตะเจาะยางนั่นเองอะแล้วก็เตะกลางลำตัวจากนั้นก็เตะสูงครับก็คือเตะก้านคอหรือเตะหัวอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะมีสามระดับนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทั้งสามระดับครับย้ำนะครับว่าผมไม่ใช่นักมวยครับผมแค่แค่ฝึกแบบปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนไปเรื่อยๆนะครับผมส่วนคนที่เป็นนักมวยสามารถเข้ามาแนะนำผมได้นะว่าแบบควรปรับปรุงอะไรตรงไหนอะไรยังไงมาพูดคุยกันแบ่งปันความรู้กันนะครับผม
เริ่มจากเตะล่างเลยนะครับ เตะล่าง ก็คือท่า เราจะมีเตะกลางลำตัวครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น เตะสูงนะครับผมสูงนี่คือ ต้องเอ่อกะระยะประมาณหัวเลยนะครับผม ครับ ประมาณนี้ครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็เตะได้แบบง่วยแดกมากสำหรับนักมวยอยากสอนหรืออยากแนะนำอะไรก็เข้ามาแนะนำผมได้นะครับผม ผมก็ซ้อมประมาณนี้แหละครับส่วนใหญ่ก็จะซ้อมเตะนะครับผมเพราะว่าเตะไม่ได้เรื่องเลยนะครับผมเป็นสิ่งที่อยากได้มากที่สุดแล้วคือการเตะฝึกมาปีครึ่งแล้วครับก็ยังทำไม่ได้นะครับผม ผมนี่มันช่างโง่เหลือเกิน ไอ้โง่ไอ้โง่ครับผมเดี๋ยวผมพยายามฝึกต่อไปครับหลังจากนี้ก็จะเป็นการเตะไปเรื่อยประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยครับผม